สวัสดีครับพาดหัวข่าววันนี้คลังโอนเงิน ห้าพัน งวดใหม่วันจันทร์ที่ ยี่สิบ เมษายนนี้พร้อมปรับเกณฑ์ใหม่เพื่อขยายสิทธิ์ให้มากขึ้นข่าวล่าสุดจากกระทรวงการคลังนะครับในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ สิบแปด สิบเก้า เมษายนนี้จะหยุดโอนเงิน ห้าพัน บาทชั่วคราวนะครับเพื่อจัดการระบบในการตรวจสอบผู้ที่ลงทะเบียนและคัดกรองนะครับก่อนที่จะอนุมัติการโอนเงินให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ในงวดต่อไปนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบ เมษายนนี้เป็นต้นไป พร้อมกันนี้ก็จะมีการปรับเกณฑ์ในการคัดกรองและอนุมัติคนที่จะได้รับเงิน ห้าพัน บาท ให้มีความเหมาะสมและคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้ครอบคลุมการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในข่ายที่สมควรจะได้รับความช่วยเหลือได้เร็วที่สุด ซึ่งก็มีหลากหลายส่วนด้วยกันนะครับแล้วในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ เมษายนนี้เช่นเดียวกันตั้งแต่ หกโมงเช้าเป็นต้นไปก็จะเพิ่มปุ่มขอทบทวนสิทธิ์หรือว่าการยื่นอุทธรณ์สำหรับคนที่ได้รับการแจ้งผลว่าไม่ผ่านเกณฑ์ แต่ท่านรู้สึกว่าท่านนั้นเป็นผู้ที่อยู่ในหลักเกณฑ์และควรจะได้รับเงิน ห้าพัน บาทตามมาตรการนี้นะครับท่านก็สามารถเข้ามาที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เพื่อกดขอทบทวนสิทธิ์ได้นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังนะครับก็จะรับเรื่องของท่านไว้นะครับแล้วก็ประสานกับเจ้าหน้าที่ทุกจังหวัดนะครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในพื้นที่ที่ท่านประกอบอาชีพอยู่แล้วก็จะมีการจัดส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปนัดหมายเข้าไปพบกับท่านนะครับแล้วก็ถ่ายรูปนะครับหลักๆคือสามรูปก็คือรูปตัวท่าน รูปตัวท่านกับบัตรประชาชนและรูปตัวท่านกับสถานที่หรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาชีพของท่านนะครับทั้งนี้เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันตัวตนว่าท่านเป็นผู้ประกอบอาชีพตามที่ลงทะเบียนไว้จริงและอยู่ในหลักเกณฑ์ที่จะได้รับเงิน ห้าพัน บาท ซึ่งเมื่อมีการตรวจสอบครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับทางกระทรวงการคลังจะเร่งโอนเงินให้กับท่านโดยเร็วที่สุดหากว่าท่านผ่านเกณฑ์การอนุมัติ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเปิดระบบนะครับสำหรับคนที่เคยมือลั่นนะครับคือคนที่เคยไปเผลอกดยกเลิกลงทะเบียนทั้งทั้งที่ไม่ได้ต้องการจะยกเลิกนะครับทางคลังเตรียมที่จะเปิดระบบให้ท่านสามารถลงทะเบียนเพื่อรับการคัดกรองใหม่ได้นะครับแต่ว่าเอ่อเดี๋ยวดูนะครับว่าปุ่มที่ว่านี้จะเรียกว่าปุ่มอะไรนะครับเดี๋ยวต้องรอฟังข่าวจากกระทรวงการคลังในช่วงสัปดาห์หน้าครับ รวมถึงน้องๆนักเรียนนักศึกษาหลายคนนะครับที่ เรียนไปด้วยนะครับทำงานไปด้วยนะครับและมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทตรงนี้ ล่าสุดทางกระทรวงการคลังนั้นน่าจะเปิดให้มีการอุทธรณ์หรือขอทบทวนสิทธิ์ได้เช่นเดียวกันทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับซึ่งก็จะมีกลไกในการทบทวนสิทธิ์การรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทสำหรับผู้ที่เป็นนักเรียนนักศึกษาที่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยให้มีโอกาสได้รับเงิน ห้าพัน บาทอย่างทั่วถึงเพิ่มมากขึ้น ส่วนท่านที่สงสัยว่าลงทะเบียนไปหลายวันแล้วนะครับแต่ว่าเช็คทีไรก็ยังขึ้นว่าสถานะอยู่ระหว่างตรวจสอบไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆนะครับทางกระทรวงการคลังก็ยืนยันว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้มาลงทะเบียนมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านคนแล้วนะครับซึ่งยังคัดกรองรอบแรกไม่ครบทั้งหมดนะครับท่านอาจจะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับซึ่งยืนยันว่าจะเร่งคัดกรองให้ครบถ้วนและชัดเจนมากที่สุดโดยเร็วและจะรีบแจ้งผลให้ท่านทราบต่อไปนะครับแต่ขอให้ทุกท่านเชื่อมั่นว่าการดำเนินการจะเป็นไปอย่างโปร่งใสและระบบ เอ ไอ นั้นมีมาตรฐานนะครับไม่ได้มั่วและไม่ได้สุ่มนะครับแต่ต้องใช้เวลาเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลของหน่วยงานราชการต่างๆอื่นๆประกอบกันไปด้วยครับ ส่วนท่านที่ได้รับข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์แต่โอนเงินไม่สำเร็จ เนื่องจากบัญชีธนาคารไม่ตรงกับชื่อนะครับหรือว่าบัญชีถูกปิดบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวเกินหนึ่งปีชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียน เลือกรับโอนเงินผ่านพร้อมเพย์แต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะครับหรือว่าเข้ามาแก้ไขข้อมูลบัญชีแล้วแต่ใส่ข้อมูลไม่ถูกต้องนั้นซึ่งในกลุ่มนี้นะครับหากท่านแก้ไขบัญชีถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับทางกระทรวงการคลังจะโอนเงินให้กับท่านในวันที่ ยี่สิบสอง หรือไม่ก็วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ต่อไปครับ ขอบคุณข้อมูลจากกระทรวงการคลังนะครับ วันนี้จบข่าวแล้วครับ สวัสดีครับ